ตักบลูเบอร์รี่เหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้นาทีทองนะคะเพื่อนๆ พลาดไม่ได้ค่ะ เงิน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  หายเหนื่อยเลยค่ะ เข็นเงิน น่า ได้แล้วค่ะ ได้หนึ่งถังแล้วค่ะ วันนี้ลูกสวยมากค่ะ ดำเลยล่ะ หน้าดำเลย ขอบคุณนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย